สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ ก็ ผมจะต้องเบาเสียงเกมให้มันแบบ น้อยที่สุดอะนะครับ อุ๊ย ค้างนะครับ เพื่อจะได้เสียงผมจะดังนะครับ แต่ก็ยังดีอะเกิดมาเรามีเห็ดให้กินแล้วนะครับ เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นไบโอมใหม่นะครับ นี่นั่นเอง โอเค จากนี้ไป เฮ้ย มีบ้านคนอยู่ด้วยครับ อะไรอ่ะ อัปเดตใหม่เหรอ หรือว่ามอดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เฮ้ย น่าตื่นเต้นว่ะ เมื่อกี้มันเป็นบล็อกไม้นะครับ ไม้ที่แปรรูปแล้วอะนะครับ เฮ้ย ขอดูอีกทีนึง โห ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ตรงนี้เราจะต้องหันหลัง แล้วเลี้ยวไปปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาไบโอมนี้นะฮะ เราจะไปดูตรงนู้นก่อนนะครับ เฮ้ย แต่ผมชอบนะ ไบโอมเนี้ย เฮ้ย ผมว่ามันใช้ได้อะ แล้วถามอีกอย่างหนึ่งมันมีเห็ดต้นใหญ่นี้มาด้วยอะ เพิ่มมานะครับ ก็เลยดีขึ้นหน่อย โอเค เราเดินไปดูกันดีกว่า ปุ๊บ เราเดินผิด เอ๊ะ ใครมาร์กจุดอะไรตรงนี้ไว้อะ ปุ๊บ มันน่า Amazing มาก เราจะต้องเดินไปตรงนี้ ปุ๊บ จึ๊บ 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 เดิน เอ้ย มีไบโอมใหม่ ผมเห็น เฮ้ย หรือว่าแบบมันโหลดไม่สุดวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มีหมูด้วย หมูจ๋า หมูจ๋า หมูกู นะครับ ผมได้ลงมอดไว้มากมาย ใช่ด้วยครับ ก็คือ ไอ ตัวแมปมันจะ generate จากแมปเก่ามานะครับ แล้วพอเราเดินไปช้างมันก็จะโหลดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ตัดไม้ ตัดไม้แล้วก็รีบไปฆ่าแกะ จะใช้มันเอ็กเรย์ดีไหมเนี่ย ไม่อยากใช้เหอะมันผมว่ามันเป็นมันเป็นการเกรียน ถ้าถามว่าผมลงไว้ทำไมก็ ก็เอาไว้เกรียนนั่นแหละครับ ก็แต่เซิร์ฟนี้เราจะไม่เกรียนใดๆทั้งสิ้นครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะเกมรู้แล้วแหละ แต่ไม่เอาดีกว่านะครับ เล่นแบบของตก ของตกดีกว่านะครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ย ทำไมกระตุกเลยเลย โอเค ก็หาหินกันดีกว่านะครับ แต่อย่างแรกเราต้องคราฟก่อน ใช้ไม้ขาวก่อนแล้วกัน ให้มันมันดูแหลกๆยังไงก็ไม่รู้อะ จึ๊บ แล้วก็วางตัวคราฟไป เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มีเสียงเพลงขึ้นมานะครับ มันเป็นโปรแกรมอะไรไม่รู้ที่มันเด้งขึ้นมา ผมก็ตกใจเหมือนกัน อยู่ดีๆเด้งขึ้นมาได้เฉยเลย ก็เสียงเพลงมันก็ดึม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 แล้วก็จะสเกลิตันนะ ผมว่าขึ้นไปครับดะอุ้ย เอ้ย เอ้ย เร็ว โอ้ ผมว่าเมื่อกี้ผมออกไปดูvdio แล้ว มันภาพมันจะแบบดูกระตุกนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมต้องทำไงดีวะถึงไม่ให้แม่งคนดูแบบภาพหน่วง เดี๋ยวรอให้มัน generate โลกสักแป๊บนึง ไม่ใช่ generate โลกดิ ให้โลกมันโหลดนิดนึงนะครับ โอเค จึ๊บ เดี๋ยวจะต้องออกไปดูคลิปอีกทีแล้วเนี่ย อืม ตอนนี้ต้องบุก skeleton ก่อนครับ แต่ผมว่าตอนนี้หน่วงแน่นอนครับ โอ้ย เดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเอาไปดูคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเค ผมก็รู้นะครับว่าไปที่ option นะฮะ อันนี้ปรับให้เป็นเก้า เก้าแล้วกัน โอ้ เสียงร้อนนะปรับให้เป็นเก้านะมันก็จะดูไม่หน่วงแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยแหละหน่วงนะครับ ตอนเล่นมันดูหน่วงๆไงไม่รู้อะ อีกอย่างก็เป็นที่ mod ด้วยแหละ mod เยอะไปนะครับ เฮ้ย แต่ก็ยังดีนะ ยังไม่ใกล้ค่ำเลย เราก็ได้หินมาแล้ว สิบสี่แล้วนะ เฮ้ย เออ ก็ยังสงสัยอยู่ บ่อลาวา อ๋อ ไม่ใช่บ่อลาวานะครับ เดี๋ยวก่อน เราเจอเหล็ก แป๊บนึง เดี๋ยวผมคราฟท็อตก่อน สำคัญ สำคัญนะครับ แรกๆ แล้วเดี๋ยวผมขึ้นไปคราฟที่ขุดหินกัน เพื่อที่จะเอาไอรอนมาเผาแล้วก็ทำเป็นกรรไกรนะครับ หรือสังเกตจำไม่ได้ละนะครับ เชียร์ น่าจะใช่เชียร์นั่นแหละนะครับ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย โอเค ปุ๊บปุ๊บ ทำ stick อ่ะ stick ขึ้นมา จึ๊บจึ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวก่อน ผมปรับลดลงไปอีก โอเค โอเค แต่ทำไมมันดูแลกจัง อ้อ อันนี้ปรับไปเลย โอเค เราจะลงไปกัน จึ๊บ นี่ไง โอ้ มีบ่อลาวาด้วย นี่อยู่แค่ วาย ห้าสิบเจ็ดเองนะเนี่ย ไม่ต้องกด F เอ้ย ไม่ต้องกด เอฟ สาม ดูเลยนะครับ ก็มองได้ละ เพราะ X-ray นะครับ นี่เป็นบ่อลาวายาวเลยอะ เพราะตอนนี้เราต้องรีบขุดถ่านนะครับ ได้ถ่านเยอะแน่นอนครับ เจอทุกที่เลย ดูเหมือนน่าจะเป็นเหมืองใหญ่ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ มันอาจจะเบื่อหน่อยนะครับ มันก็ชีวิตรอดในคืนแรกก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ แต่จะหลังๆผมว่าน่าจะโคตรเบื่อเลยแหละมั้ง เพราะเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรทำแล้วอะ นอกจากลงเหมืองสร้างบ้านเสร็จอะ ทำเฟิงทำฟาร์มเรียบร้อย โอ้ตกใจ นึกว่าเห็น creeper เห็นบอกหญ้าเป็น creeper อะ เราขุดไปแค่ตรงนี้หมดก็เดี๋ยวขึ้นไปสร้างหลักปักฐานก่อนนะครับ ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเล่นเล่นจบแล้วนะครับ แมปนะ ถ้าเล่นจบแล้วเดี๋ยวผมจะแจกแมปนะครับ ตอนท้ายเลยนะครับ แบบผมกะว่าผมจะเล่นประมาณสัก อี พี สักสิบ อ่ะ แต่ถ้าเกินสิบก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ผมกลัวไม่ถึงอะดิ นะ นะครับ ก็เล็งไว้สักสิบก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรมาก แค่คลิปหนึ่งนี้ อันนี้ผมเล็งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็ออกไปดูเวลานะครับ ว่าคลิปจะจบตอนไหน คลิปจะจบตอนสองทุ่ม สองทุ่มสี่สิบสามนะครับ ถ้าถึงสองทุ่มสี่สิบสามแล้วก็จะทำการจบคลิปนะครับ โอเค ตอนนี้แม่งก็มืดแล้วอ่ะ โอ้ย ทำอะไรไม่ถูกแล้ว อ๋อ เออ เผากันเผา เฮ้ย ผมว่าสร้างบ้านตรงนี้น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นที่กำบังกัน อ่า มีสไปเดอร์นะครับ ตรง เอ้ย มันเดินมาแล้ว มันเห็นเราด้วยไงวะ อยู่ตั้งไกล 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 อยู่ตั้งไกลแล้วยังจะมาเห็นเราอีก โอเค ปุ๊บ น่า ได้สองอันแล้วนะครับ ปุ๊บ โอเค เราไปตัดขนแกะแล้วเราก็รีบๆนอนกันดีกว่า เอ้ย แกะทำไมต้องอยู่สูงด้วยล่ะเนี่ย เอาขนแกะหาย โอ้โห ซอมบี้ดัก โอ้ย เฮ้ย ตาย ตาย ตายแน่นอนครับ โอ้ย ตายแน่นอน เดี๋ยวขอ mark ขอ mark ไว้ก่อน mark จุดนี้ก็ โอ้ย โอเค ไม่ต้องห่วงแล้ว เรา mark ไว้แล้วนะครับ กด delete เราก็จะได้กลับมาได้อย่างถูกต้องนะครับ โอ้ย เสียวมันตุยหลังเราอะเอ้ย โอ้โห เหลืออยู่แค่สามดวงเองอะ โอ้โห ค้างเลยตอนนี้เนี่ย ตายครับ เฮ้ย เมื่อกี้มัน มัน drop iron เหรอวะ เราจะต้องเดินไปที่จุดสีแดงนะครับ โอ้โห เอาชีวิตรอดแต่ไม่รอดนะครับ เออ ผมตั้งชื่อได้ละ ผมจะตั้งชื่อว่า Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะฮะ เอาชีวิตรอดแต่ไม่รอดนะครับ อย่างนี้ดีไหม เดี๋ยวลองคิดดูก่อนนะครับ แต่ผมว่าก็เข้าท่าดีนะ เอาชีวิตรอดแต่ไม่รอด สรุปมึงจะเอารอดหรือไม่รอดวะเนี่ย ก็มันหมายถึงเอาชีวิตรอดนะครับ แต่เราเล่นอะไม่รอด โอเค มาได้ชื่อมาแล้วนะครับ แหมชื่อนี้ช่าง ผมเล่นแบบตายทุกคืนนะฮะ ตอนมืด โหเมื่อกี้ถ้าเรารีบตัดขนแกะนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ดูเหมือนซอมบี้ตัวนั้นจะ drop iron ออกมาด้วยนะครับ ขึ้นไปดูก่อน ขึ้นไปดูก่อน เหลืออีกสามนาทีเราก็จะทำการจบคลิปนะครับ ใช่ด้วยนะครับ iron จริงๆนะครับ อุ้ยอยากให้มัน drop แครอทออกมาจังเลย เจ้าซอมบี้ ไม่น่าขึ้นไปตัดแกะข้างบนเลยอะ ปุ๊บ อืม แป๊บเดียวได้สามอันเลย อุ้ย เรารีบขึ้นไปนอนเลยนะครับ ซอมบี้ไปไหนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวบอกมองเท่งไปหมดแล้วอะ ปุ๊บ อ้าว มองยังไงวะเนี่ย ตาถั่วว่ะ ได้แค่สองอันเองอะ โห เรานี่มันช่าง สายตาเริ่มไม่ดีแล้วมั้งเนี่ย อ่า เป็นสามจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว เอ้ย ซอมบี้ไปไหนหมดวะ สงสัย สงสัยมันจะกลัวเราแล้วนะฮะ อืม นอนเลยนะครับ โอเค นี่ก็คือจุด safe house ของเรา โอเค โห เช้าวันใหม่ ครับ ไอ้นี่ก่อน ขวาน จึ๊บ ได้ขวานมาแล้วเราก็ อ้า หมูน้อย แต่มันไม่น้อยแล้วนะ หวัดดี ผมปุ๊บปุ๊บ อืม ใช้ได้ ผมว่าเราไปนั่นเห็ด เอาเห็ด อืม ฉลาดเนาะ อยู่ในน้ำเนี่ย ฮะ อุ๊ย อุ๊ย ฉลาดนะมึงอะ ฉลาด ฉลาดนะ ฉ ฉลาดนะ ตายนะครับ บอกแล้วมัน เอ้ย ทำไมมันไม่ได้วะ อ๋อ ต้องตรงนี้เหรอ แล้วพรุ่งนี้ไม่ได้อะ ก็ได้นะ โอเคเราขุดไปทั้งต้นเลยดีกว่า ก็ผมกำลังทำอินโทรอยู่นะครับ ของรายการของผมนะครับ แต่คิดชื่อรายการไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่แล้วก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ตอนนี้แค่ไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับ แล้วนี่ก็เป็นคลิปแรกของผมด้วยนะครับ ผมสังเกตมานะ ดูหลายๆคลิปมาก็ส่วนใหญ่ที่เอาชีวิตรอดกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกกันนะครับ ก็จุดเริ่มต้นนะครับ แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำอินโทรดีไหมอ่ะ แต่ผมชอบทำนะครับ อินโทรแม้ถึงไม่เท่แต่มันก็ใช้ได้นั่นแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ